สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพบกับจองกอบพากินพาม่วนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ได้จุนะครับนะฮะจัดจุเลยมื้อนี้ <laughs> ตามคำเรียกร้องหลายคนเด้อมาครับ มากินข้าวนำกัน มื้อนี้นะฮะก็มี บักสามสิบกีบแผ่นใหญ่ๆเด้อครับเด้อ ได้ตับสดๆครับนี่ สิ่นใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆยาวๆ ได้เนื้อนะครับเนาะ แล้วก็ได้คันเทน่าของหยาบครับ <laughs> เคยกินกันบ่ยำขาดวะนี่มาแขวดีๆครับมื้อนี้แขวดีๆผักก็มีกาดดอกผักเออผักคอดผักอิหยังนะครับ ผมซื้ออยู่ตลาดนะครับ แล้วก็ได้บักพริกกระเทียม มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับก็ขอโทษขออภัยผู้กินดิบเด้อ กะ ของหมักหมักไปหมักบ้านอันนี้ก็กินอาทิตย์ละเทียสองเทียนะครับก็ไม่ได้กินหลายครับผมนะครับแซ่บๆนำกันชิมแจ่วกัน แจ่วข้นๆเลยเด้อนี่แจ่ว อื้อหือ นัว <laughs> อ่ะดาดแรก สามสิบกีบเด้อ ตับเด้อบัดนี้เด้อ เว้ย พันตับว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ จุ่มลงไป นะครับ ย่อยๆย่อยๆ อื้อหือ ย่อยคาปากเลย เนื้อเนื้อ อืม อืม แซ่บครับแซ่บ เงาหยำบะขาด <laughs> อืม เขาท่าเขาท่า ดิ่นเงาเงาเงา อยากจะหยับอยากจะหยับกันหน่อยนึงครับคันเทน่าครับ ตับครับ เบื้องหน้ามันย่อยไปเลยเฮ้ยย่อยค่าค่าค่าเหนียวมาแล้ววันหนึ่งนี่ <laughs> อืม ครับครับ ตับนี่มันนุ่มมันพลอยดี สามสิบกีบ อืม แจ่วนี่ครับอีนี่ สุดยอดครับแจ่ว อืม เนี่ยครับ หั่นตามเฉียงนะครับเด้อตามไอ้ลายเส้นมันครับไอ้หั่น สวนสวนนะครับจะไปหั่นตามหั่นตามมันสิหยาบครับหั่นสวน สุดยอดเยี่ยม สามสิบกีบเนาะเป็นไงอืม ครับบัดเดี๋ยว อืม นะครับ สุดยอด ครับพี่ ให้ลงไปเล่นน้ำก่อน อืม สดเสียงดังๆบัดนี้ <laughs> ครับ หอม ว้าว อืม ยำก็แหลกดีบ่แหลกดีเหรอครับ ลึกเลย อืม อืม สุดยอด อืม มาครับ เผ็ดมาแล้วเผ็ดมาแล้วทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน <laughs> ผักขี้ริ้ว อืม สุดยอด อืมอืมอืม ก่อนยังไงนะครับ มักย่องก็เป็นกัน อ่าหวานหวานเด้อ แจ่วขมๆเนาะ มาใส่กับอันนี้หวานหวานครับ ตับหวาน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 ลงท้องตับหวานลงท้อง โคตรแซ่บ จับเสร็จแล้วก็ตามด้วยผักขี้ริ้ว มันไปร่วมกันอยู่ในท้องที่เรา ก็ไปห่ออยู่ในปาก อืม สุดยอดหยุดไม่ได้เลยบ่ได้กินหรอก อืม ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก คำเพิ่นว่านั่นแหละ ตรงนี้ สามสิบกลีบจะเป็นเออเขาเอ็นยัง เคยลอกสามสิบกลีบออกแล้ว สิหยาบจักหน่อยหนึ่ง อืม มา ร่วมมิตรบ่เนี่ย เนื้อ ตับ สามสิบกีบจักหน่อย อืมคันหน้าน้อยหนึ่ง มาครับ คำยังไง ด้วยด้วย อืม มาครับคำยังไงครับ สุดยอดแล้ว อืม อืม ครับครับ อืม อืม อันไง เจ้านี่ขม ขมตายเบาเรื่องครับเจ้า ยอดทุกยอด นำต่อ อืม อืม สุดยอด อืม เป็นยังไง ลงท้องปาก สุดยอด กินของแซ่บเดี๋ยวมีความสุข ครับ ยิ้มบ่หุบเลย สุดเลย อืมที่สุดที่หนึ่ง เอาไปพัน เอาไปพันตับอยู่ในอยู่ในท้องกระเพาะ ลงท้องไป อืม อืม เจ้า เจ็ดมาเกือบเต็มครับ เสียไปเครื่องหนึ่ง สองชิ้นไปเลย อืม มาครับมาจุน้ำกัน น้องต้น ลงท้องไป อืม สุดท้าย อืม นุ่ม อืม คำสุดท้ายครับ ตับ กระเทียม พริก มาครับแซ่บๆเหมือนกัน มียังกินเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวยังกินเนาะ อืม จวด สุดเท่านั้น ลูกน้องมาเฝ้าครับ นอนเฝ้าเลย ตัวเด็ก ครับผมมื้อนี้ก็คงบ่มีหยังมากมายนะครับ ก็ฝากติดตามช่องก๊อฟพากินพะม่วนไว้เลยครับเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ